สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับอาจิ New Car Family ค่ะ แล้วก็อาจิวันนี้มาทำคลิปกับเกม SCUM นั่นเอง เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่บ้าน สิบ วันค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำการเล่นเกมกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูเซิร์ฟที่อาจิเล่นนั่นเองค่ะ อ่า นี่แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็กดขึ้นมาค่ะ ชื่อเซิร์ฟจะเป็นสีเขียวอันที่สามนี่นะ Battle Life พี วี อี คูณห้านั่นเองค่ะ ไม่มีหุ่นแล้วก็ไม่มีซอมบี้ที่เป็นแบบซอมบี้ hard ใช่ไหมไป เดี๋ยวเรากลับกัน กลับมาเล่นต่อ เพราะว่าเราเข้าไปในเซิร์ฟนี้อยู่แล้วอ่าแล้ววันนี้ภารกิจที่อาจิจะต้องทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร แต่ไข่อะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน การทำอาหาร แล้วก็ไปดูกันว่าเราจะใช้งานของตัวประตูยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้ามี AirDrop นะ เดี๋ยวจะพาไป AirDrop แต่ถ้าไม่มี AirDrop เราก็จะไปไขหาของกันนั่นเองค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ที่อยากให้อาจิมานั่ง stream หรือว่านั่งเล่นเกมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ว่าอยากให้เล่นเกมอะไรนั่นเอง อาจจะเป็นคนที่เล่นเกมไม่เก่งนะ แต่จะพยายามเล่นให้ได้หลากหลายเกมด้วยนี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราจะต้องมานั่งเช็คเตาแก๊สก่อนอมตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบสาม เขาบอกว่าเขาเหนื่อยล้า แสดงว่าอุปกรณ์น่าจะเยอะมากในตัว ไม่เป็นไร เราทำภารกิจของเราให้เสร็จก่อน ก็คือหาไข่ค่ะ เดี๋ยวลองซิว่าไข่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามารถทอดได้ไหม <laughs> ทอดได้ไหม เอ่อ ครบไหมเนี่ย มีครบไหม มีครบไหม ไข่ต้องใช้ถึง สี่ ฟองเลยทุกคน แล้วก็เกลือ น่าจะอยู่ในรถแน่เลย เพราะว่าเอาไว้ในรถ อ่ะ อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ อยู่ในรถ อยู่กล่องที่เท่าไหร่ หรือว่าอยู่ข้างบน เนี่ย เราก็ลืมไม่ได้ จำไม่ได้ เออ ไม่ใช่ลืมไม่ได้ จำไม่ได้ด้วยสิ เออ เราก็ต้องมานั่งรอโหลดด้วยทุกคน อ่า นี่เกลือ น้ำมัน น้ำมัน อ้าว น้ำมันไปอยู่ห้องไหนอ่ะ โอเค อ่ะ กดเข้ามา cook food ค่ะ cook food โดยการที่เราเลือกเป็นไข่นะ ไข่เราน่าจะได้แหละ เพราะว่าใส่น้ำมันไปก่อน น้ำมัน เกลือ ไข่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม จะบอกว่าสี่ ใส่ไข่อย่างเงี้ย เปลืองมากเลยนะ นี่ค่ะ ประมาณ เจ็ด นาทีนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งกับไข่ ปล่อยให้เขาทอดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องทำกันก็คือ แป๊บนึงนะ การสร้างไอเทม เข้าที่อันนี้ค่ะ มันจะมีให้เรา โอ้โห เสียงอะไรเนี่ย เสียงนก เสียงกา เสียงไก่มาจากไหน <laughs> อันนี้ที่เราจะใช้ใช้ก็คือประตูเซ็นเซอร์ค่ะ มีอะไรบ้าง ก็จะมี อุปกรณ์หนึ่งชิ้น อันนี้จะเอาออกก่อน มีอุปกรณ์อันนี้หนึ่งชิ้นนะ มียางหรือลวดค่ะ ยางหรือลวด ยางอันนี้ได้ไหมอะ ใช้ได้ไหม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึง มันอุปกรณ์เรามันเยอะ มันหลากหลายที่เกิน แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าจะพอค่ะ เอาถุงยาง เอา เอาไม่ใช่ถุงยาง ถุงมือยาง <laughs> เออ แล้วก็ตัว อ่า สกอตเทปนะ แล้วก็ น็อตค่ะ น็อต น็อต อันนี้ nail นะ น็อตนี่สองพอดีเลย แล้วก็จะมีอันนี้ มีตัวซ่อม มีครีม เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์กันค่ะ อันนี้มีไหม เหมือนจะไม่มีนะ อันนี้น่าจะเป็นอาวุธคลังแสง มีไหมไอ้ยาง มีครีม แล้วก็อุปกรณ์อันนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาของออกค่ะ อืม เอาลงให้หมด โอ้ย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 คันคัน <laughs> แมลงแมลง อ่ะ แป๊บนึงนะ ต้องค่อยๆ แล้วก็อันนี้ นี่ เรายังไม่ได้ครบนะทุกคน ยังเหลืออะไร เหลือเหล็กอีกสาม ถ้าเหลือเหล็กต้องมาอันนี้ค่ะ นี่ หนึ่ง อ้าว เหล็กที่บ้านหมด งอนโงกเลย อ่า ภารกิจนี้ถือว่าไม่ได้ทำนะ เพราะว่าเราจะต้องไปไขนั่นเอง เวลาไม่พอค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ไม่ต้องอะ ไปทางอย่างนี้เลย จริงๆเรามีทำไว้อยู่แล้วล่ะ อ่า มา เปิดประตู เปิดหรือยัง อ่า ไป ไปขายของดีกว่า อาจจะได้แค่แป๊บๆนะทุกคน อาจจะไม่ได้ดูให้ดูเต็มๆ เพราะว่ารู้สึกเหมือนเวลาไม่พอ แล้วเราจะต้องไปขายของ ขายของ เออ <laughs> ไม่พอแน่เลย อ่า ดูจากเวลาของอาจีแล้ว อ่ะ ไป เอาเท่าที่ทำได้แล้วกันเนาะ ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมด้วยกันก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ที่ เอ่อ เกม SCUM Battle Life นั่นเอง ชื่อเซิร์ฟนะ Battle Life นะ เข้ามาได้เลย Battle Life พี วี อี ร้อยค่ะ พี วี อี ร้อย เพราะว่าไม่มีการยิงไม่มีอะไร อันนี้เหมือนทำภารกิจเร่งรีบมาก AirDrop ไม่ได้ไปนะทุกคน เพราะว่าอยู่ไกลมาก เราอยู่โซน Z นะ AirDrop ลง A ค่ะ เอ สาม มันก็ต้องขับไปอีกสักระยะหนึ่งอะเนาะ มันก็ไกลเกินไป อ่า ไป อ่า นี่ เราก็จะค่อยๆไปนะ เพราะในอุโมงค์ไม่งั้นเดี๋ยวรถพัง น้ำมันยังไม่ได้เติมเลยทุกคน นี่ ว้าว ทำไมวันนี้ถึงมานั่งทำ challenge หรือทำคลิปนะ เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปไปค่ะ ว่าเราจะไม่อยู่บ้าน สิบ วัน เราก็กลัวว่าเซิร์ฟจะรี แล้วของอาจจะหาย รถอาจจะไม่อยู่ หรือว่า อ่า ของที่เราหาไว้ในรถอาจจะหายด้วยนั่นเอง เพราะว่ามันน่าจะหายหลายคันเหมือนกันนะ เพราะบ้านเรามีสามคัน อาจีก็เลยพาทุกคนมาดู อู้ยายายา เกือบไปแล้ว หูยดิฟเข้าช่องด้วย แล้วก็ไปขายของกันดีกว่า ขายหาของ <laughs> จอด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  นี่ แป๊บนึงนะ อุ้ยไม่ได้ละ เสียงซอมบี้มาละ เราต้องรีบปิด เร็วสิ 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 รีบไป เพราะไม่งั้นมันมา เอฟ แล้วก็ปีน เราต้องดูข้างบนด้วยนะทุกคน เพราะอะไร เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าข้างบนอ่ะ เอ้า ลังอยู่บ้าน <laughs> ลังอุปกรณ์อยู่บ้าน เอาแล้วไง อ่ะ ไม่เป็นไร คิดว่ามี คิดว่าใช้ได้ อ่ะ เราต้องเอาของเก็บ ถ้าไม่เอาของเก็บเต็มค่ะ แล้วภารกิจนี้สำคัญเยี่ยงชีพ อ่ะ เก็บ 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 เหล็กลัง เก็บอุปกรณ์ให้หมด แหบ เหมือนจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วย อ่ะ เก็บไปก่อน เร็วสิ เร็วสิ ทำไมมันไม่มีให้แบบคลิกได้เยอะๆทีเดียว แล้วก็จะได้เก็บทีเดียวเนาะ <laughs> อ่ะไป เอ๊ะ ลืม ใช่ใช่ใช่ ลืม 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 ลืมเก็บลัง แล้วก็ไอ้นี่ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ น่าจะได้แค่นี้แหละ สิบสอง สิบ มีอีกไหม ไม่มีแล้ว ช่างมัน มีแค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ ไขควงสิบหก ตู้มีสิบสาม เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูซิ อาจิคิดว่ามีซอมบี้นะทุกคน อุ้ยมันอยู่ตรงนี้เลย อ่า ปะ เดี๋ยวเราไปทำการฆ่าซอมบี้กันดีกว่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปไขของไม่ได้ เปลี่ยนแมกกาซีน <laughs> เมื่อกี้รอบที่แล้วไป airdrop มา นี่ไง นี่ละค่ะ กลัว รู้เลยว่าเราจะเจอไม่เจอก็ต้องจากตรงนี้เลย ต้องหันดูข้างหลังด้วยนะเนี่ย เพราะไม่งั้นน่ะ บางทีอาจจะแอบหลบอยู่ที่ประตูด้านหลัง โอเค ไม่มีแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ภาพอาจจะฟื้บๆนิดนึงนะ โอ้ย ล็อกพิกก็ยังไม่ได้ใช้ทุกคน นี่ อ่า เอาเท่าที่เรามีเนาะ นี่ ไป มันทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเลยทุกคน เพราะว่า เออเราก็เราก็ไม่ได้เก่ง โอ บี เอส ขนาดนั้นน่ะ ไป เดี๋ยวเราจะได้ตัดคลิปให้ดูด้วย ปวดฉี่อีก อย่าเพิ่งมาปวดฉี่เลยตอนนี้สิ <laughs> โอ้โห เออ จะไม่ให้ฉันทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ถ้างั้นก็ต้องปล่อย ต้องให้ ต้องให้เขาฉี่ก่อน อ่า อาจจะเวลาไปขายของไม่ทันค่ะทุกคน เนี่ย อาจจะไม่ทันนะ อ่า มา เร็วสิ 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 เก็บของให้เรียบร้อย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหาย เพราะว่าเราจะต้องเดิน ไขมันเข้าไป อันนี้มันจะเป็นหนึ่งในไม่เท่าไหร่นะ ที่จะไขทีนึงแล้วมันสำเร็จเลย มันแล้วแต่จังหวะเนาะ มีสิบสามตู้ ของมีประมาณสิบ เนี่ยเห็นไหม เราต้องมานั่งเล็ง อ่า นี่ อ่ะ โอเค อ่ะ เหลืออีกห้าตู้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ กิจวัตรประจำวันถ้าเราไม่ได้ อ่า ทำงานนะ ก็จะมีประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคน นี่ โอเคค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง ถ้าชอบ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ อาจิทำงานแข่งกับเวลาด้วยนะ เพราะว่าไอ้ตัว โอ บี เอส อะ ความจุมันค่อนข้างไอ้นี่มากมาก โอ้ยนี่ไม่ถึงละ เนี่ย ล้นแล้วทุกคน เท่ากับเราได้แค่เพียงเก้าตู้นะ ไม่ถึงสิบตู้ โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อาจิทำเต็มที่แล้วนะทุกคน ไป แล้วเดี๋ยวเราเอาของ ของอาจจะมีไม่เยอะนะ เดี๋ยวจะเอาของไปขายกันด้วย จริงๆก็มีตังค์แล้วนะ แต่เราต้องเอาของไปขายค่ะ อันอื่นไม่เก็บแล้ว เก็บปืนอย่างเดียวก่อน <laughs> ไม่เป็นไร หายก็หาย โอ้โห ทำงานแข่งกับเวลาบางทีมันก็เหนื่อยเนาะ อ่า อันนี้ไม่เอา เพราะว่ามันขายไม่ได้ทุกคน คือมันขายได้ แต่มันขายได้ไม่ถึง สองสามร้อยอ่ะ มันไม่คุ้มที่เราจะต้องมานั่งเก็บไปเลยดีกว่า ได้แค่นี้ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาวุ่นวายกับซอมบี้ข้างล่างอีก นี่ อ่า นี่ค่ะ คือ คือเราเล่นกันแค่สองคน มันก็เลยจะกลายเป็นว่าทุกอย่างเราต้องทำให้เป็นหมด มันจะมีบ้างบาง เอ่อ เราทีมเรามีแค่สองคนเนาะ มันก็เลยจะทำให้มันดูวุ่นวายนิดนึง อ้าว อ้าว หารังไม่เจอ อ่ะ โอเค พอก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวซอมบี้มา กระโดดลงเลย แล้วก็ไปค่ะ อุ๊ย งานงอกแล้ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ย เข็นอีก อืม มันวุ่นวายมากเลยนะ เวลามาเนี่ย กดออก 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 เร็ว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  ไป เพราะว่า เอ่อ จะตายตรงนี้บ่อยมากเลย ถ้าเรา เอ่อ เล็งไม่ทันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปนู่นกัน มา ไป อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ อ่า นี่ ไป เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกลับไปที่บ้านนะ แล้วฝน โอ้ย ฝนข้างหน้าอีก ไป ขับยาวๆเลย อ่า เราก็จะไป เอ่อ ขายของที่จุดบริเวณ safe zone นะ ก็คือจุดเขียวๆตรงข้างล่าง อ่ะ ฝนตก ฝนจะตก ฝนจะตก แต่แปลกนะ เป็น เป็นไข้ไม่สบาย มันก็ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่สบายนะทุกคน อืม คือ อ่า เสื้อผ้าในเกมอ่ะเปียก แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นนะ หรือว่าเราไม่ได้ดูก็ไม่รู้นะ อ่า อันนี้ปั๊มน้ำมันค่ะ เราต้องเลยขับเลยปั๊มน้ำมันไป เพราะว่ามันจะมีทางลัด อาจีใช้เป็นทางลัดไงทุกคน ไป ไป นี่อื้อ ต้องลงทางนี้ ไป ต้องดูให้มันไอ้นี่นะ เออ นี่ ไป ขับไป ขับไป ขับตามเสาไฟฟ้าไปค่ะ นี่เกือบแล้ว เกือบเหินแล้ว เดี๋ยว ขอดูแผนที่อีกที ตอนนี้เสียงอาจจะเงียบไปนิดนึงนะระทึกอยู่ อืม มันจะถึงละ มันจะถึงละ อ่า นี่ จริงๆก็จะเดินทางเส้นนั้นก็ได้นะ แต่ไม่ค่ะ เราจะเดินทางเส้นนี้ <laughs> โอเค ขับไปเรื่อยๆ อันนี้เราจำทางได้แล้ว ต้อง ต้องค่อยๆเบรกด้วยนะ เพราะว่า เอ่อ เกมรอบนี้รถมันค่อนข้างถลายเร็วแล้วก็ถลายง่าย เนี่ย แค่นี้ นี่ ถึงโค้งละ ไป ไปกัน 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 เร็ว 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 ก้อนหิน เอ็น ทำงานเป็นทีม เปล่า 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 ทำงานคนเดียว <laughs> เอ้ย นั่นไง โอ้โห งานงอกแล้ว นี่ไง บอกแล้วว่าเราต้องไม่รีบ คืออาจิจะไม่อยู่สิบวันนะคะ ไปประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ไม่บอกว่าไปที่ไหนบ้าง เพราะว่าให้ทุกคนรอติดตามคลิปเองดีกว่า ถ้าเราสปอยหมดนะ ทุกคนไม่ ไม่อยากไปดูกับอาจิแน่เลย ขอไม่สปอยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปญี่ปุ่นเนี่ย ไปที่ไหนกันบ้าง แผนเหมือนไม่มี เออ มีแผน แต่เหมือนไม่ได้แผน <laughs> อ่า เฮ้ย อาจิลืมเลยหรือเปล่าเนี่ยทุกคน อ๋อ ไม่เลยนะ อ่า ไม่เลย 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 โอเค น้ำมันก็จะหมดถัง รถก็จะพัง โห สุดยอด อ๋อ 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 ทางนี้ ทางนี้ ลูก ทางนี้ อุ้ย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยว่าการไปญี่ปุ่น สิบวันรอบนี้เป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วก็ไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำเกี่ยวกับคลิปท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็ ฝากติดตามอาจิชาแนลด้วยนะคะ เพราะว่าอาจิจะทำเองตัดเองถ่ายเองด้วย ก็จะมีคลิปลงทั้งสองที่นะ เกือบไปแล้ว ไหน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  ไป อึบ นี่ เฮ้ย โอเค เข้ามาแล้วค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปขายของก่อน ขายของ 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 จะมีของให้ขายไหมเนี่ย เพิ่งจะไปรอบที่แล้ว น่าจะยังมีอยู่นะ ไม่มี ไม่เป็นไร เอาที่อยู่ในตัวเราไป แล้วก็ไอ้ที่อยู่ตรงท็อปข้างบนไปแล้วกันเนาะ เปิด ท็อปสองค่ะ ท็อปหนึ่งอยู่บ้านค่ะ ลืม แน่ อ่า อึบ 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 ถือใส่ในมือไปเลยค่ะ โอเค ไป เก็บของ เดี๋ยวลืมอีก จริงๆต้องแบกกล่องมานะ แบกกล่องมาก็ได้นะ เราจะได้ไม่ต้องไอ้นี่
What's up? If you're trying to rob the place, I guarantee you
วาง วางวางวาง
I'm well armed.
อึบ ยังไงล่ะ วางปืน ปืนทับกันได้ด้วย กดขายค่ะ
That thing registered?
ของที่เราไปขายมา
Kidding.
ทั้งหมดน่ะสามารถขายได้เลยนะ
Nobody cares.
เอ่อ ขายแล้วก็มาขาย เออ แต่สิ่งหนึ่งที่หามาเท่าไหร่ก็ ยังไม่เจอก็คือ
That's gonna load it.
บาเลตทุกคน
Security reasons. Obviously.
ไหนอะ มันอยู่ในไหน ไม่ใช่ อ๋อ ไม่เป็นไร ช่างมัน ก็คืออาจิหาบาเลตไม่เจอ หา Barrett ไม่เจอเลย ไม่แน่ใจว่า Barrett อะไปไหน แล้วก็ไขมาไม่ต่ำกว่า ก็เล่นมานานสักพักหนึ่งแล้วนะ จน จนเงินอะอยู่ประมาณหนึ่งล้านเนี่ย ก็เลยไม่แน่ใจว่า Barrett อะ มัน มันต้องซื้อหรอ หรือยังไง
Greetings, valued customer.
นี่เราก็เอาเงินมาที่เราขายค่ะ มาฝาก แล้วก็กดเงิน อ่า เงินมีในตัว สี่แปดศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ กดตรง กดใช่ แล้วเราก็จะฝากเงินเข้าแล้วเรียบร้อย อ่ะ นำบัตรออก ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจิกันด้วยนะคะ
Pleasure.
แล้วก็กดคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้ไปเล่นเกมสายไหนแบบไหนบอกได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อเรื่องหรือว่าอะไรยังไงก็ขอคิดดูก่อนเนาะ แต่ไม่เป็นไรสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ